Yes โอ้โห มาทุกคนมาเอาละครับ เราก็มาอยู่ใน zenless zone zero แล้วก็เราก็มาอยู่ในช่วงเกลือกับผมนะครับผมนะเกลือกับมิกนะครับผมคลิปนี้เหมือนจะสั้นปะ เออสั้นนะเพราะว่าเรามีอยู่เท่าไหร่อ่ะ เราอยู่เท่าไหร่วะ เออมันมันเช็คยังไงนะมันเช็คโลยังไงวะชิบหายทุกคนอ่า นี่ครับผมจากขวาบนนะครับผมนะฮะเหมือนคลิปนี้จะสั้นนะครับมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผมนะ แต่ผมไม่เล็กนะครับ เอาละทุกคนเราจะเริ่มเปิดน้องหมวยไฟฟ้ากันนะครับผมนะพอดีน้องตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะเติมนะฮะตัวนี้เหมือนจะผมจะฟรีนะฮะเติมนี่คือแบบ เหมือนจะเติมมาจากอันเก่านะเติมมาจากคุณตำรวจนะครับชูหยวนนะฮะมารอบนี้เราจะมาคุณอ่าชิงหยีนะครับชิชิงหยีชิงหยีตัวละครชูหยวนเราได้รับไปแล้วนะครับผมเพราะรอบนี้เราจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาลองกันดูนะว่าภายใน เก้าสิบ ครั้งเราจะได้ ตัวอะไรนะครับผม ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะเราก็ไม่รู้นะครับผมไปนะครับ เอ้ย คาดหวังอะไรได้บ้างไหมเนี่ย แต่ว่าอยากจะได้ตั้งแต่ต้นเลยอ่ะเพราะว่าผมก็อยากเปิดอาวุธด้วยอ่ะ โอ้ โห
Excuse me,
ได้น้องโคลิน
is there something I can do for you?
เอานะไม่เป็นไรโคลิน ยังไม่
Anything at all?
ซี หก เลยนะครับโคลินเพิ่งจะ ซี สอง นะฮะ เอาให้สุดนะครับตัวสี่ดาวเราต้องแบบว่า ซี หก นะครับถึงจะน่าใช้นะฮะ นะตัวพวกนี้ต้อง ตัวพวกนี้ต้องแบบว่าปั้น ซี หก จริงๆครับถ้าตัวสี่ดาวไม่ ซี หก มันจะไม่โหดนะฮะ นะแล้วก็มองในแง่ดีครับเอออย่างน้อยเราก็มีตัวละครไปขึ้น ซี หก แล้วนะฮะแล้วก็จะได้รับแบบว่า Paper Wallpaper Service ด้วยนะฮะ นะในกรณีที่เกมนี้นะครับในกรณีที่ปลด C ไปเรื่อยๆนะครับมันจะเริ่มแบบว่ามันจะเป็นรูปใหม่นะครับผมนะฮะซึ่งมันก็ดีครับนะแต่ว่าจะให้ปลดตัวห้าดาวให้ถึง ซี หก ผมว่ายากมากนะฮะ น่าจะจนก่อนนะฮะน่าจะมีมีโอกาสหมดตัวก่อนนะฮะ ไปครับต่อเนื่องอย่าได้หยุดยั้งนะครับรอบที่สองแล้ว โอ้ยากมากเลยอ่ะคือแบบทุกคนสามารถสังเกตได้เลยนะครับว่าจะได้ S หรือไม่ได้ S นะฮะจากตอนเปิดอ่าทีวีเครื่องสุดท้ายครับมันจะมีไฟสีทองครับน้อง น้องจะมาบ่อยอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้ตายละ อย่างน้อยอย่างน้อยถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆเราก็จะมี ม้วนฟิล์มฟรีอยู่น่าจะได้อีกสักโลหนึ่งนะครับจากการเปิดแต่ว่าผมไม่อยากให้ถึงตอนนั้นเลยอะดูดิมันไม่มันไม่กระพริบทองทุกคนถ้ามันกระพริบทองอะคือได้แน่นอนนะฮะทีนี้เรามาอุ้ย ได้ A สองตัวเหรอถ้างั้นเรามาหวังกัน
Just call me Ben, or Big Ben.
เอ้ยเอ็งไม่ได้อยู่หน้าตู้ไม่ใช่เหรอ
I'll protect everyone.
ฮะมึงดูดไปได้ยังไงวะ ทำอย่างนั้นทำไมวะพระเจ้า ไอหมี เอ็งมาจากตู้ที่แล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ ตู้ที่แล้วมาคู่กับ น้องน้องอีกคนนึงอ่ะ น้องที่เป็นหัวหน้าคันนี่แฮอ่ะโอ้ ให้ตายเหอะแล้วคนสุดท้ายนี่คือใครอ่ะ ขอเป็นแบบขอตัวละครที่อยู่ในตู้นะ
Can someone like me
สี่ร้อยละโคลินน้องโคลินเราสี่ร้อยละ
really manage?
นะ บอกเลย อือ นี่ครับได้เศษมาโอ้เดี๋ยวนะเท่าไหร่แล้วอะเราเปิดไปห้าหกเจ็ดสามรอบแล้วทุกคนเหลืออีกห้าสิบเก้าครั้งนะครับห้าสิบเก้าครั้งเราจะ เป็นไทยแต่ก่อนถึงตอนนั้นอย่าเลยขอตอนนี้เลยได้ปะขอตอนนี้ ได้น้องโคลินอีกแล้วว่าทำไมทำไมต้องเป็นน้องโคลิน น้องถ้าน้องถึง ซี หก น้องน้องต้องหยุดออกนะน้องมันยังมี <laughs> มันยังมีเพื่อนเนี่ยมันยังมีบิลลี่ด้วยเนี่ยบิลลี่ยังไม่ออกเลยเฮ้ยบิลลี่บิลลี่เขายัง ซี หก อยู่เลยไอ ซี สาม อยู่เลยอะขออีกสามตัวได้ปะ นะชอบเล่นปืนด้วยดินะครับรอบรอบที่เท่าไหร่แล้วอะผมรอบที่ห้าแล้วปะไม่ออกจริงว่ะโอ้ไปออกช่วงท้ายหรอ หมดตัวนะอย่างนี้หมดตัวนะเนี่ย โอ้ my god โอ้กูได้อาวุธด้วยรอบนี้แม่งเอ้ย น้องอย่าทำกับพี่แบบนี้เลยนะถือว่าพี่ขอเถอะ อ้ายมาเถอะออกเลย โอ้โห แล้วตอนออกได้ทองก็ต้องลุ้นอีกนะว่าได้ตัวอะไรอ่ะ ยากมากเลยทุกคน ฮะ ได้แต่ละทีนี่แบบว่าแทบจะกำหมัด ขอบิลลี่ขอบิลลี่นะขอพี่บิลลี่เฮลิงตัน นะผมอยากเกเร ผมอยากเกเร จัดวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เห็นโต๊ะสีทองไม่ได้เลยนะคิดซะว่าเป็นแบบว่า เออเออ บิลลี่เฮลิงไอ้บิลลี่คิดบิลลี่คิดบิลลี่เฮลิงตันอะไรวะ <laughs> เรียบร้อยมา บิลลี่โห เอานะรอบนี้เราฟรีใช่ไหมเราฟรีเราไม่น่าจะต้องเออได้แล้วสวยได้ตัวอะไรได้ตัวอะไร เย้ เย้ เพลงมาเย้ ได้โอ้โหมาตัวที่สองด้วยทุกคนได้มาแล้วครับพร้อมกันพร้อมกันกับผม yes โอ้โห
It's a leader's duty to be on the front line.
กูไม่ได้อยากได้ แต่กูยังไม่มีไม่เป็นไรหรอกมัน แม่งเอ้ยกูจะร้องไห้อ้ายแม่ง ก็ไม่ได้อยากเออเออ เออสิ้นสติเออสิ้นสติโอ้โห โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าเรายังมีโอกาสได้อยู่นะ เรามาลองดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เมื่อไหร่ที่จริงผมอยากเผื่อเปิดเปิดตู้อาวุธด้วยทุกคน ดูดิมันได้เป็นเจ้าช่วยกล้วยหำหด โอ้ my god มันมา โอ้โห เอตัวแรกเลยตัวอะไร
Can
น้อง
like me?
อีกหกครั้งกับอีกเจ็ดสิบสองครั้งที่ได้แรง S เราคงไม่ต้องเราคงไม่ไปสุดข้อหรอกใช่ไหมเอออย่าให้สุดข้อเลยถือว่าผมขอเหรอวะ ตัว <laughs> คืออย่างน้อยอ่ะไม่ต้องเอาโคลินมาแล้วเว้ยเออ A สองตัว มา A สองตัว
Excuse me,
ครบ แล้วครับ
is there something I can do for you?
ผมได้น้องครบแล้ว
Anything at all?
หยุดแล้วหยุด ต้องหยุดนะ ขอร้องเลยนะ ซี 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 นะกูจะหลับจริงๆกันนะเนี่ยตามชื่อย่อตัวละครไอ้ตามชื่อย่อเรื่องเกมละนะ Z Z Z เดี๋ยวกูจะหลับจริงๆละแม่งเฮ้ยกินน้ำก่อนทำให้แบบอารมณ์เย็นนิดนึง
Let's fight side by side.
เรื่องจริงเดี๋ยวเธอโกหกกัน นี่ไงโหเดี๋ยวผมก็ได้ยี่สิบเศษฟรีเลยทีนี้ยี่สิบเศษเท่ากับหนึ่งโลถ้างั้นผมก็น่าจะได้ ถ้าได้ซ้ำเยอะผมก็น่าจะเอามาแลกได้อาจจะได้สองรอบก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับแต่ขอร้องเลยแต่กูขอร้องเลยอืมผมกดข้ามนะรอบนี้ผมกดข้ามเออพี่บิลลี่ต้องออกอย่างนี้ดิโหมันต้องอย่างนี้ดิวะพี่แม่งพี่นี่สุดยอดเลยวะผมไม่ออกทองอะสุดข้ออุ้ย เอ สองเราอยู่ใกล้กันเลยเอาขอให้ชื่นใจหน่อย
The word lose doesn't exist in my dictionary.
เต็มไปแล้ว แอนตันกูเต็มไปแล้ว
There's only hasn't won yet.
พี่เออนะในความเครียดยังมีรอยยิ้มซ่อนอยู่นะครับนะพี่บิลลี่กูมาเลยนะครับเรียบร้อยมาอีกสองรอบมาดูกันว่าจะซิ่งหรือจะซีไม่ทองด้วยอย่าบอกนะว่าสุดข้อจริงๆอ่ะอุ้ย เอ สอง รอบนี้คือใครไม่เอาโคลินแล้วนะเออเอามาก็ได้เอาโคลินเอออย่างน้อยก็ได้เอ่อดิดดิดลุงหนึ่งลิตรมึงเป็นใครอ่ะมึง <laughs> โอ้โหเป็นของน้องโคลินของรักน้องโคลินไม่เป็นไรเอามาก็ได้เผื่อเล่นน้องนะครับเอ้ยแล้วมันเอคนหนึ่งใช่ไหมเออน่าจะครบแล้วนะครับน่าจะครบแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะมีเออีกอันนึงโอ้ double บิลลี่เฮลิงตันแล้วได้ครบแล้วได้เกินมา <laughs> ได้เป็นเศษได้เป็นเศษลุงมาไอ้บ้าเอ้ยมาครับรอบนี้ต้องได้ละรอบนี้ต้องได้แล้วนะเอาจริงเกือบสุดแล้วนะโอ้ยจะเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ยสุดโคนแม่งเอมาอยู่อันที่สิบแล้วได้พี่บิลลี่ซะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ตัวสีดาวหน้าตู้ได้ครบหกดาวทั้งคู่แล้วนะครับเพราะงั้นสิ่งที่จะได้มาหลังจากนี้ก็คือลุง ลุงฟรีลุงฟรีหนึ่งอันนะครับเออ ไม่ต้องเดาไม่ต้องเดาให้เสียน้ำตาเอ้ยไม่ต้องเดาให้เสียเวลา นะครับ มันมาแล้วแน่นอนนะครับ เอ
Automaton Xingyun,
อหมดกับเธอไปเท่าไหร่
eager to learn from your wisdom.
นะแบบจะขึ้นจะออกห้าสิบเนี่ยมันยากมากไหมฮะไม่เข้าใจเลย นะต้องหวยโออย่าซูมด้านล่าง อย่าซูมด้านล่างใจไม่ดีเรียบร้อย เรียบร้อยครับ แล้วมันแล้วมันเหลือไงมันเหลือปะ นี่ครับมาที่ตู้อาวุธน้องกันนะ มาในด้านของตู้อาวุธน้องเรามีเศษเท่าไหร่ อุ้ยได้แค่สิบครั้งเองป่ะน่ะ อ่ะไม่พอทุกคนมันได้แค่สิบครั้งเองอะ มาสรุปกันดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้างนะครับจากการ
Nothing to...
เปิด ฟรีครั้งนี้ฟรีนะ
You want to test?
ครับนี่ฟรีนะครับ
I only ready and I only have one.
ผมไม่ได้ เติมนะฮะ
I you want to test my hammer?
ในในเพราะว่าผมจะรอเติมน้องเอ่อแจนนะครับเจนเจนโดนะฮะน้องตัวต่อไปที่จะมา ตู้หลังนะครับผม
Don't look down on me.
นะครับสรุปรายได้นะครับเราได้หลุด rate มาเป็นน้องเอ่อโคเรด้านะฮะ แล้วก็
A new case to solve?
นะการันตีชิงหยีนะครับและแล้วรอบต่อไปเราก็คงต้องไปเสี่ยง
Head made I oh you want to test my hammer?
ห้าสิบห้าสิบเหมือนเดิม นะครับแล้วก็น้องโคลินน้องโคลิน
Good.
ที่
Don't look at me.
ขึ้น ซี หก เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับนี่จะให้ดูนะฮะเวลาขึ้นแต่ละ C นะครับนะน้องจะเป็นจะเหมือนเป็น fan service ก็ได้ครับเป็น service ที่ว่ามันจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนะครับตั้งแต่ ซี สี่ ลงไปนะครับจะเป็นภาพสีนะฮะ แล้วก็จะเริ่มแบบว่าปลดปลดไปทีละส่วนทีละส่วนนะฮะ นะครับเนี่ยพอปลดถึง ซี หก ใช่ไหมครับนี่ก็จะเป็นรูปแบบ นี่ภาพ art สวยๆเต็มเลยนะฮะก็จะมี service นิดหน่อยนะฮะ นี่ น่ารักสวยเนี่ยครับน้องพี่บิลลี่เฮลิงตันนะฮะ พี่บิลลี่นี่พี่บิลลี่เท่มากผมโคตรชอบนะครับเป็นตัวสีดาวเริ่มเกมที่ผมอยากแบบว่าอยากจะปั้นมานานแล้วแต่ว่านั่นแหละฮะไม่โหดสักทีนะ <laughs> ไม่โหดสักทีนะครับแต่ตอนนี้ ซี หก แล้วผมรู้สึกได้เลยว่าเขาต้องโหดมากแน่นอนนะฮะ โอ้โหเป็นไซบอร์กที่ service มากถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวนะกูจำได้ว่าหลุดมึงด้วยนะอีหมีอีหมีมัน ซี หก แล้วทุกคนมันไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้อยากจะ ซี หก มันได้ซ้ำอ่ะ มาซุฟ อ้าว แม่งเอ้ย แต่ก็นั่นแหละ ก็จบกันไปนะครับผมสำหรับการเปิดฟรีนะครับสายฟรีนะฮะชิงหยีสายฟรีนะครับ ก็มันก็จะดาวๆหน่อยนะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาเจอกันที่ตู้หน้านะครับแล้วก็จะดูกันว่าผมจะเล่นเอ่อจะเปิดกาชาเกมอะไรต่อนะครับผมให้มาได้เดย์ไม่มี another day นะครับ เสีย